สวัสดีครับตาอวบทำไปเรื่อย จากคลิปที่แล้วครับ ตาอวบได้มา แปลง แร็คครับเป็นมันเป็นแร็ครถเก๋งตัวนี้ แปลงให้มันสั้นลงครับตัดหรือตัดแหละตัดตัดให้มันสั้นลง แล้วก็ถอดออกมาหมดล้างน้ำมันอะไรให้ดีเรียบร้อยแล้วอาจจะมีประกอบเข้าไปใหม่ครับ ใส่จระบีใหม่ ประกอบเข้าไปใหม่ ตอนนี้ก็ดีครับนิ่มดี คือตาอวบดัดแปลงมาจะมาใส่กับโกคาร์ทตัวนี้ครับ คือตัวนี้ที่เดิมๆที่ตาอวบทำไว้ก็แบบ แบบใช้พวงมาลัยครับ คือมันไม่มีรอบว่างเลยคือมันมันหนักมาก เวลาเลี้ยวมันหนักแล้วก็ มันแวบครับไม่สามารถที่จะขับมือเดียวได้เลย มันแวบ ถ้าเสียหลักก็เสียเลยครับเอาคืนไม่ได้เลยเนี่ย ตาอวบเลยมาดัดแปลงใส่พวงมาลัย ตามท้องตลาดพวง ชุดบังคับเลี้ยวพวงมาลัยตัวนี้ก็ก็มีครับแร็คพวงมาลัยตัวนี้ก็มีขายอยู่ พอดีตาอวบไปได้ของรถเก๋งมาก็เลยมาดัดแปลงใส่เลย ทีแรกก็คิดว่ามันจะไม่ได้แหละก็ลองลองทำดูครับพอดีมันได้ตาอวบเลยจะเอามาใส่กับตัวนี้ อย่างที่ว่าเนี่ยครับคือมันมันก็ดีแต่ว่ามัน มันหนักไปหน่อยหนึ่งแล้วมันก็แวบ เดี๋ยวจะอวบจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนชุดนี้ออกไปหมดเลยครับเนี่ย แล้วก็ใส่แหละตัวนี้เพื่อใส่เข้าไป นี่ตัวที่ตะวบดัดแปลงมาหวานเนี่ย จากคลิปที่แล้วนี่ครับ เนี่ยตะวบจะใส่ตัวนี้เข้าไป ครับคือตะวบแปลงมาเรียบร้อยแล้ว ที่ ท่านผู้ชมได้ชมครับจากคลิปที่แล้วเนี่ย ตะวบว่ามันคงจะดีแน่นอนอ่ะดีอ่ะ มันก็เหมือนรถยนต์เราเนี่ยครับ ต้องใช้ระบบเดียวกัน ครับเราเราถอดกันเลยครับถอดรื้อกันเลย นี่ครับตาอวบก็ ติดตั้งเสร็จแล้วสำหรับแร็ค แร็คพวงมาลัยโกคาร์ทครับดัดแปลงมาจากรถของรถเก๋งครับตาอวบก็ตั้งติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตาอวบจะลองไป ขับลองดูที่ว่ามันจะดีไหม ตามคลองนะครับ ปลาตะโกตัวเบลอเลย ได้กี่ตัว ดูดิตัวใหญ่เปล่า โอ้ยตะโกกตัวเบลอเลย โอ้โหทำไงเอาเนี่ยแห
มือนี่แหละ
มือจับเอาเลยโอ้โหแน่นอนจริงๆโอ้โหสุดยอดเลย ไปไปไปขอบคุณมากให้ดู แล้วเราก็กลับบ้านเราแล้วครับ แสดงว่าตัวนี้ผ่านแล้วครับนี่โอ้ใช้แร็คดีมากเลย เนี่ยครับแร็คแปลงของตาอวบ